บนถนนสายรองที่ทอดยาวกลับสู่บ้านสวนอันอบอุ่น รถกระบะคันเก่าที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนานหลายสิบปีกำลังเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ แต่ในความช้านั้น เต็มไปด้วยความสุขและความหวัง คุณตา ชายชราหลังค่อมเล็กน้อยแต่แววตายังใจดี กำลังมองถนนข้างหน้าด้วยความเคยชิน มือเหี่ยวย่นจับพวงมาลัยอย่างมั่นคง ข้างๆกันคือคุณยายกำลังอมยิ้ม มองดูต้นไม้ใบหญ้าสองข้างทางที่คุ้นเคย บทสนทนาของท่านทั้งสองไม่ได้มีอะไรหวือหวา เป็นเรื่องหลานๆ เรื่องพืชผักในสวนที่ฝากเพื่อนบ้านรดน้ำไว้ เรื่องกับข้าวเย็นนี้จะทำอะไรกินกันดี เป็นความสุขง่ายๆ ของชีวิตคู่ที่ร่วมทางกันมาเนิ่นนาน อีกไม่กี่กิโลเมตร ก็จะถึงร่มไม้ชายคาที่รอคอยอยู่แล้ว แต่แล้ว โชคชะตาก็เล่นตลกอย่างโหดร้ายที่สุด แสงไฟจ้าที่สาดส่องมาจากด้านหลัง มันไม่ใช่แค่แสง แต่มันคือความเร็ว ความเร็วที่ไม่ควรจะมีอยู่บนถนนสายนี้ ในเวลานี้ รถยนต์ซีดานหรูสีดำคันใหญ่ ดูทรงพลัง พุ่งเข้าปะทะท้ายรถกระบะอย่างเต็มแรง เหมือนไม่เห็น หรืออาจจะไม่สนใจ แรงกระแทกที่เกิดขึ้นมันรุนแรงเกินกว่าที่รถเก่าๆคันนั้นจะรับไหว ตัวรถหมุนคว้างอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงกรีดร้องด้วยความตกใจของคุณยายดังขึ้นเพียงแวบเดียวก่อนจะถูกกลืนหายไปกับเสียงโกลาหล รถกระบะพุ่งถลาลงข้างทาง กระแทกกับพื้นดินและต้นไม้ จนสภาพสุดท้าย แทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม มันคือเศษเหล็กที่บิดเบี้ยว และมีร่างของสองตายายนอนจมกองเลือดอยู่ภายใน ความเงียบเป็นความเงียบที่น่าขนลุก กลิ่นน้ำมัน กลิ่นควัน และกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่ว คุณตาหมดสติไปแทบทันทีที่เกิดการกระแทก ศีรษะฟาดกับอะไรบางอย่างอย่างแรง ส่วนคุณยาย แม้จะยังพอรู้สึกตัว แต่ความเจ็บปวดก็แล่นริ้วไปทั่วร่าง กระดูกซี่โครงคงหัก แขนขาก็ขยับไม่ได้ดั่งใจ ดวงตาพร่าเลือน มองเห็นเพียงแสงไฟหน้ารถคันที่ชน จอดนิ่งอยู่บนถนน เหมือนอสูรร้าย ที่เพิ่งกลืนกินความสุขของพวกท่านไป ประตูรถหรูเปิดออก ชายวัยกลางคน เจ้าของร่างภูมิฐานในชุดเสื้อเชิ้ตแบรนด์เนม กางเกงสแล็กเรียบกริบ ก้าวลงมา สิ่งแรกที่เขาทำ ไม่ใช่การวิ่งมาดูคนที่เขาเพิ่งชน แต่เป็นการหยิบโทรศัพท์มือถือราคาแพงขึ้นมา นิ้วจิ้มหน้าจออย่างรวดเร็ว สีหน้าบึ้งตึง หงุดหงิด เหมือนมีเรื่องให้รำคาญใจ
แม่งเอ๋ย
เสียงสบถดังลอดออกมา เขาเดินวนไปวนมาข้างรถตัวเอง ก้มดูรอยบุบที่กันชนหน้า แล้วก็เตะลมอย่างหัวเสีย ก่อนจะกดโทรศัพท์โทรออก เสียงชาวบ้านเริ่มดังขึ้น คนที่บ้านอยู่ใกล้ๆเริ่มวิ่งออกมาดู แสงไฟฉายวูบวาบไปมา เสียงตะโกนถามไถ่ด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้น ใครเป็นอะไรไหม บางคนพยายามจะเข้าไปช่วยตากับยาย แต่ประตูรถที่ยุบเข้ามา และสภาพที่พังยับทำให้มันเป็นเรื่องยากและอันตราย ทำได้เพียงตะโกนเรียก พยายามปลอบ และรอหน่วยกู้ภัย ชายคนขับรถหรู ยังคงยืนพิงรถตัวเอง คุยโทรศัพท์เสียงดัง ไม่สนใจสายตาของผู้คนรอบข้าง
เออจัดการด่วนเลย รถฉันเสียหายนะ ประกันชั้นหนึ่ง เคลียร์ให้เรียบร้อย แล้วไอ้รถเก่าๆนั้นนะ รีบๆเอามันออกไปเลย เกะกะ
น้ำเสียงที่ไร้ความเห็นใจ ไร้ความรู้สึกผิด มันบาดลึกเข้าไปในใจของทุกคนที่ได้ยิน ไม่นานนัก เสียงไซเรนก็ดังแหวกความมืดเข้ามา รถพยาบาล รถกู้ภัย และรถตำรวจ ทยอยกันมาถึง เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำงานกันอย่างแข็งขัน ใช้เครื่องตัดถ่าง ค่อยๆเปิดทางเข้าไป ภาพที่เห็นคือร่างอันบอบช้ำของสองตายาย ถูกนำออกมาอย่างทุลักทุเล และรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที อาการอยู่ในขั้นวิกฤต ตำรวจเริ่มเข้าเคลียร์พื้นที่ สอบถามพยาน ชายคนขับรถหรูเดินเข้าไปหาตำรวจ ท่าทางสบายๆ ไม่เหมือนคนที่เพิ่งก่ออุบัติเหตุร้ายแรง เขายกโทรศัพท์ขึ้นมาอีก
คุยกับท่านรองหน่อย
เขายื่นโทรศัพท์ให้ตำรวจนายหนึ่ง ตำรวจรับไปคุย ครู่เดียวเท่านั้น สีหน้าและท่าทีของตำรวจนายนั้นก็เปลี่ยนไป จากที่ดูขึงขัง กลายเป็นนอบน้อม พูดจาด้วยความเกรงใจ การสอบปากคำชายคนนั้น เป็นไปอย่างรวดเร็ว และดูเหมือนจะเออไปตามที่เขาพูด เขาเล่าว่ารถกระบะเปลี่ยนเลนตัดหน้า เขาเบรกแล้วแต่ไม่ทัน เขาไม่ได้ขับเร็ว ถนนมันมืด เขาพยายามปัดความผิดทั้งหมดให้พ้นตัว ด้วยคำพูดที่ปรุงแต่ง และอิทธิพลที่มองไม่เห็น ชาวบ้านที่รู้เห็นเหตุการณ์ อยากจะค้าน อยากจะบอกความจริงที่ตาเห็น ว่ารถหรูคันนั้นมาเร็วมาก ไม่มีการเบรก แต่เมื่อเห็นท่าทีของตำรวจ และสายตาข่มขู่ของชายคนนั้น ก็ไม่มีใครกล้าพอที่จะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง
พวกคุณไม่รู้จริงอย่าพูด กลับบ้านไปเลยไป ชิวๆ
ชายคนนั้นตวาดไล่ เหมือนเจ้าของที่กำลังไล่หมา ตำรวจจดบันทึก เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุแบบผิวเผิน แล้วก็ปล่อยให้ชายคนนั้นขับรถที่เสียหายเพียงเล็กน้อยออกไป หลังจากเคลียร์ซากรถกระบะแล้ว ทิ้งไว้เพียงคราบเลือด เศษกระจก และความรู้สึกขุ่นมัว ค้างคาใจผู้คน ข่าวร้ายเดินทางถึงหูลูกหลานของตากับยาย พวกเขาทิ้งทุกอย่าง รีบมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลด้วยหัวใจที่แตกสลาย ภาพพ่อกับแม่นอนอยู่บนเตียง ระโยงระยางไปด้วยสายต่างๆ มีเครื่องช่วยหายใจ มันเกินกว่าที่พวกเขาจะรับไหว คำพูดของหมอที่ว่าอาการยัง 50-50 โดยเฉพาะคุณตาที่มีเลือดออกในสมอง มันเหมือนค้อนทุบซ้ำลงไปที่ใจ ค่ารักษาพยาบาลที่ประเมินเบื้องต้น สูงจนน่าตกใจ เมื่อลูกๆพยายามสอบถามเรื่องคดีกับตำรวจ พวกเขาก็ได้รับคำตอบที่ทำให้สิ้นหวังยิ่งกว่าเดิม สำนวนเบื้องต้น ชี้ว่าคุณตาเป็นฝ่ายประมาท และคู่กรณี เป็นคนใหญ่คนโต มีเส้นสาย การจะเรียกร้องความเป็นธรรม ดูจะเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญ แต่ท่ามกลางความมืดมนนั้น ลูกชายคนรองของคุณตา หนุ่มวัยทำงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ยอมแพ้ เขากัดฟัน บอกกับพี่น้องว่า
เราจะปล่อยให้พ่อกับแม่เจ็บฟรี แล้วยังต้องมาเป็นคนผิดอีกไม่ได้ เราต้องหาความจริง
เขาเริ่มออกตามหาหลักฐาน ย้อนกลับไปที่จุดเกิดเหตุ เดินสอบถามชาวบ้านทีละหลัง ร้านค้าเล็กๆที่อาจจะมีกล้องวงจรปิด เขาทำมันอย่างเงียบๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่น เขาเชื่อว่า ความจริง มันต้องมีร่องรอยหลงเหลืออยู่ วันแล้ววันเล่า ที่เขาต้องลางาน ต้องวิ่งเต้น ต้องเผชิญกับความผิดหวัง กล้องบางตัวเสีย บางตัวมุมไม่เห็น บางที่เจ้าของก็ไม่กล้าให้ความร่วมมือ กลัวอิทธิพลมืด แต่เขาก็ไม่ถอดใจ จนกระทั่ง เขาได้เบาะแสจากร้านขายของชำเล็กๆร้านหนึ่ง ที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปพอสมควร เจ้าของร้านเป็นลุงใจดี จำเหตุการณ์ได้ลางๆ และบอกว่ากล้องหน้าร้านของแก น่าจะจับภาพถนนช่วงนั้นได้ แม้จะไกลหน่อยก็ตาม หัวใจของลูกชายเต้นแรง เขาร้องขอ อ้อนวอน จนคุณลุงเจ้าของร้านยอมให้ดูภาพ และแล้ว วินาทีที่รอคอยก็มาถึง ภาพในจอ แม้จะไม่ชัดเจนมาก แต่ก็เห็นลำแสงไฟหน้ารถหรูที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ไม่มีทีท่าว่าจะชะลอ ก่อนจะพุ่งเข้าชนท้ายรถกระบะที่วิ่งอยู่เลนซ้ายตามปกติ มันชัดเจน ชัดเจนว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายผิด เขารีบคัดลอกไฟล์วิดีโอนั้น เก็บไว้อย่างดี เหมือนได้สมบัติล้ำค่า เขารีบนำหลักฐานชิ้นนี้ ไปยื่นให้กับตำรวจเจ้าของคดี ด้วยความหวังว่า ความยุติธรรมกำลังจะมาถึง แต่ทุกอย่างกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด ตำรวจรับไฟล์ไปดู แต่แล้วเรื่องก็เงียบหาย เมื่อตามเรื่อง ก็ได้รับคำตอบว่า ไฟล์มันไม่ชัดเจนพอที่จะสรุปได้ มุมกล้องมันไกลไป อาจจะต้องหาพยานเพิ่มเติม คำพูดบ่ายเบี่ยง และท่าทีที่เย็นชา ทำให้เขารู้ได้ทันทีว่า อิทธิพลของอีกฝ่าย มันแผ่ขยายไปทุกที่จริงๆ ไม่กี่วันต่อมา ก็มีผู้หวังดีติดต่อเข้ามาหาครอบครัว เสนอเงินก้อนหนึ่ง ที่มากพอสมควร
เพื่อให้เรื่องมันจบ ถือว่าช่วยเหลือกันไป อย่าให้เรื่องมันบานปลายเลย เดี๋ยวจะเดือดร้อนกันหมด
คำพูดที่เหมือนจะหวังดี แต่แฝงไปด้วยการข่มขู่ทำให้ครอบครัวรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้น จนมุม พวกเขาปรึกษากัน เครียด และหวาดกลัว แต่ภาพของพ่อกับแม่ที่ยังนอนไม่ได้สติ และหลักฐานชิ้นสำคัญที่อยู่ในมือ มันทำให้พวกเขายอมไม่ได้ ลูกชายคนเดิม ตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุด แต่ก็อาจจะเป็นทางรอดเดียว นั่นคือ การนำเรื่องนี้ออกสู่สาธารณะ เขาติดต่อไปยังนักข่าวสายอาชญากรรมของช่องทีวีช่องหนึ่ง เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตั้งแต่คืนเกิดเหตุ การบิดเบือนคดี การข่มขู่ และหลักฐานกล้องวงจรปิดที่ถูกปัดตกไป นักข่าวให้ความสนใจ และตกลงที่จะนำเสนอเรื่องนี้ วันออกอากาศ ทั้งครอบครัวนั่งรวมกันหน้าจอทีวี หัวใจเต้นระทึก ลูกชายให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาเล่าทุกอย่างตามความจริง และแล้วก็ถึงนาทีสำคัญ
และนี่คือหลักฐาน ที่ตำรวจบอกว่ามันไม่ชัดเจนพอครับ
เขาพูด ก่อนที่ภาพจากกล้องวงจรปิด ภาพที่เขาตามหามาด้วยความยากลำบาก จะถูกฉายขึ้นบนจอโทรทัศน์ ให้คนทั้งประเทศได้เห็น ภาพรถหรูที่พุ่งชนรถกระบะอย่างจัง โดยไม่มีการเบรก วินาทีนั้น เหมือนระเบิดเวลาทำงาน สังคม ตื่นตัว กระแสในโซเชียลมีเดียลุกเป็นไฟ ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้ ความโกรธแค้น ความเห็นใจต่อตากับยาย และการตั้งคำถามถึงกระบวนการยุติธรรม มันดังกระหึ่มไปทั่ว แรงกดดันมหาศาล พุ่งตรงไปยังชายคนขับรถหรู ไปยังตำรวจเจ้าของคดี และไปยังผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นวาระแห่งชาติ ที่ทุกคนจับตามอง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องลงมาสั่งการด้วยตัวเอง ให้รื้อคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่ อย่างตรงไปตรงมา ทีมสืบสวนชุดใหม่ถูกตั้งขึ้น หลักฐานกล้องวงจรปิด ถูกนำมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง พร้อมกับพยานแวดล้อมอื่น ๆ ที่เริ่มกล้าออกมาให้ข้อมูลมากขึ้น ผลการสอบสวนครั้งใหม่ ตรงกันข้ามกับครั้งแรกอย่างสิ้นเชิง ชายคนขับรถหรู ถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส และอาจจะมีข้อหาอื่น ๆ ตามมาอีก ส่วนตำรวจที่ทำคดีในตอนแรก และผู้ใหญ่ที่เข้ามาแทรกแซง ก็ถูกตั้งกรรมการสอบสวน ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ และใช้อำนาจในทางมิชอบ ในที่สุด หมายจับก็ถูกออก ชายวัยกลางคนเจ้าของรถหรู ถูกควบคุมตัว หมดสิ้นแล้วซึ่งท่าทีหยิ่งผยอง เหลือเพียงสีหน้าซีดเผือด และแววตาที่เลื่อนลอย ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ ก็ต้องรับผลกรรมไปตามกัน แม้ว่าการต่อสู้ในชั้นศาลอาจจะยังต้องดำเนินต่อไป แม้ว่าตากับยายจะต้องใช้เวลาอีกนานในการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ แต่แสงสว่างแห่งความยุติธรรม ก็ได้เริ่มสาดส่องเข้ามาแล้ว พลังของความจริง และพลังของสังคม ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าอำนาจมืดไม่สามารถอยู่เหนือความถูกต้องได้ตลอดไป เรื่องราวของตากับยาย จบลงด้วยความหวัง แม้จะมีความเจ็บปวดเป็นบทเรียน มันย้ำเตือนให้เรารู้ว่า การต่อสู้เพื่อความถูกต้อง แม้จะยากลำบาก แม้จะต้องเสี่ยง แต่ก็คุ้มค่าที่จะทำ และสังคมก็ยังคงเป็นที่พึ่งสุดท้าย ของคนตัวเล็กๆ ได้เสมอ หากเราร่วมมือกัน